เมื่อเรามาอยู่ร่วมกันเช่นนี้เราก็อยากจะเห็นงานของพระเจ้าถูกผลักดันออกไปเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆในฝ่ายวิญญาณก็จะต้องเกิดขึ้นเพื่อจะสอดรับกับเป้าหมายของเรานะครับที่จริงในปีนี้เราก็มีค่ายที่เราได้จัดไปแล้วเราก็มีการจัดสัมมนาวิชาการพระคัมภีร์ในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาในปี 2010 นั้นก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับอาทิเช่นปลายเดือนมกราคมนั้นเราก็จะมีการจัดสัมมนาผู้นำนะครับที่จริงเป็นการจัดสัมมนาผู้นำระดับนานาชาติที่เราจะจัดที่เชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง HIM นานาชาติจะเดินทางมาจากประเทศต่างๆทั่วทั้งโลกเพื่อจะมาสัมมนาร่วมกันที่นั่นโดยมีคริสตจักร HIM ประเทศไทยของเราที่เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้องทุกคนใน HIM ประเทศไทยของเราจากทั่วทุกภาคจากทั่วทุกจังหวัดที่เรามีอยู่นั้นมาร่วมกันเรียนเชิญท่านมาเพื่อมีประสบการณ์และก็มารู้จักพี่น้องต่างๆทั้งในไทยและในต่างประเทศครับและในค่ายพันธสัญญาของเราเช่นกันที่เราจะจัดขึ้นในช่วง ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับเพื่อเราจะสามารถมาร่วมกันเฉลิมฉลองและเราคาดหวังว่าน่าจะมีคนกว่า 2,000 คนที่มาร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็ในช่วงเดือนตุลาเช่นกันเราก็จะมีการสัมมนาวิชาการพระคัมภีร์ตามภาคต่างๆและก็จะมีวิทยากรของHIM นานาชาตินะครับจากต่างประเทศก็จะเดินทางมาสนับสนุนมา กล่าวพระวจนะมาหนุนน้ำใจพี่น้องที่รักยิ่งงานของพระเจ้าเป็นงานใหญ่เราไม่สามารถทำคนเดียวให้สำเร็จได้เราต้องร่วมมือกันและพี่น้องต่างๆที่เป็นHIM นานาชาติอยากจะบอกว่าเรามี DNA อันเดียวกันเรานั้นมีนิมิตอย่างเดียวกันเรามีค่านิยมหลักอย่างเดียวกันเรามีภาระใจอย่างเดียวกันที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จ
วันนี้ผมอยากหนุนน้ำใจพี่น้องHIMTHAILANDทุกท่านให้มีส่วนร่วมและช่วยกันเพื่อจะทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จครับ
อยากให้พี่น้องได้ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็รักผูกพันแล้วก็ร่วมเดินไปด้วยกันผมเชื่อว่ามีความตื่นเต้น นะครับเพราะว่าในประเทศไทยของเรานั้นเป็นHIMที่เพิ่งเริ่มต้น อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเรามีหัวใจที่อยากเห็นงานของพระเจ้าสำเร็จ ในประเทศไทยร่วมกันกับพี่น้องในคริสตจักรต่างๆครับ
อยากให้ท่านมีความมั่นใจด้วยกันว่าเรากำลังจะดำเนินไปในมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ผมมีความตื่นเต้นที่อยากจะนำตัวเองเข้าไปสู่มหาบัญชาของพระเยซูเพื่อวาระสุดท้ายวันสุดท้ายเราจะได้กล่าวรายงานกับพระเยซูด้วยความภาคภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของมหาบัญชาของพระเยซูอย่างแท้จริงครับ
พระเจ้าเป็นผู้ที่สถาปนาคริสตจักรแห่งนี้ขึ้น และเราทั้งหลายที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแห่งนี้เราทั้งหลายที่ร่วมรับนิมิตนี้ด้วยกันผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรเราต่อไปถ้าพระเจ้าอยู่กับเรามาแต่แรกฉันใด พระองค์จะทรงโปรดอยู่กับเราต่อไปฉันนั้นพระองค์จะไม่ทอดทิ้งคนของพระเจ้าที่มีใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยากให้พี่น้องทุกคนนั้นมีความเชื่อมีกำลังใจนะครับร่วมกันในการรับใช้ทำนิมิตพระมหาบัญชาของพระเจ้าให้สำเร็จผมเองและทีมผู้นำทุกคนรักและห่วงใยพี่น้องและขออธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับและร่วมรับใช้เป็นครอบครัวเดียวกันจนกว่างานของพระเจ้าจะสำเร็จนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ